ป่นเห็ดละโงก นึ่งผัก แกงหน่อไม้ไร่ เถียงไก่แบ่งมาให้ ไข่มาเดี่ยว ข้าวแลง อาหารแลงพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน จัสมินสิตื่นอีกเลยนะ ฮอดเวลากินข้าวแล้วนางฮู้ดีโลดได้ ยังยายอันนั้นมันเลยไหม
มันเลยไหม
ป่นปลามาเพิ่มพี่น้องเอ้ย ป่นกินได้อยู่คู่คาบก็ได้ คู่คาบข้าวก็ได้ ว่าเรื่องป่น
มันบ่ได้เอามาม่าให้เราแนวเผ็ดดิบนะ
ป่นปู ป่นปลา ป่นเห็ด ป่นหอย
เอาส่วนข้างหน้าเด้อ
เว้าเรื่องป่นพี่น้องเอ้ย
ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลง
อย่ามาบังอ่อนเตี้ยพะ
ป่นเห็ดละโงกแน่ ซื้อเห็ดละโงก
อย่าบังติหาม เออ นึ่งได้แม่
บ่ บ่ มันบ่มีข้าวแจ่วใช่บ่ มากินข้าว
นี่ก็ได้มากินมื้ออื่นเนาะ
ยับไปละ
เออ อยู่ในนั่นแหละ
ยับไป
มาเด้อพี่น้องเด้อ บักหำสบายดีนะแม่ลูก สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
โอ้ย อยากกินข้าว
อยากกินข้าวแห้งบ่
สบายดีนะแม่ลูกอะ กินข้าวเด้อพี่น้อง เออ นะแม่
ป่นเห็ด ป่นปลา แกงหน่อไม้ไร่ ไข่ของมาเดี่ยว
เอา กระทุนก็
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ซีนเวน มาเด้อลอยเด้อ กินข้าวเด้อ
แม่ป้อนในบอล
ลืมกินยาก่อน แต่เคลียร์ได้ส่งพ่อใหม่นี่สิคุยเว้ย
เอา นี่ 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 เออ เอากินกับข้าวลูก กินกับข้าว ลูกก็จะกินข้าวเนาะ เดี๋ยวนี้ผู้ไปเลี้ยงงัวก็แอว แอวก็ได้บ่ได้ถือไป แต่เก่าถือไป อันนี้คงว่าค่ำไปค่ำ
โอ้ ข้ามมาแป๊บนึงเหรอ
เอ้า เอาข้าวนะ ยังไง กะปลา กะมันแหลมๆ มันดิ
ปลาหยังล่ะ
ปลากด
นะ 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 เอ้ย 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 เอ้ย
ว่ามันงัวบ่เอาเงี้ยงเอาไปแล้ว
กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน สิบ่แล้วซะแหละ
ปลากดเป็นบางอ่ะ
สวัสดีพี่น้อง
เนาะ น้องบ่
ข้าวกิน
นั่นน้องมามัด
บ่ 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 หนึ่งพันเซเว่นนี่แหละนี่
น้องบ่มัด เดี๋ยว
ถ่ายแล้วก็สิลงอยู่บ่ มื้อนี้ฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอะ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 แหละ
เจ็บคอน
เจ็บคอน ไปโคกไปป่า บ่ใส่เสื้อแขนยาวน้ำบ่ทันได้อาบก็แนวนั้นแหละลูกเอ้ย มาบ่แล่นไปทางใหม่ค่ะ บ่อาบน้ำ เอ้า
ซีมึงคนที่งกก่อน
หิวข้าวแล้ว
ของหมักก็เปิดให้งก
มื้อนี้ก็ฮ้อนหลาย เอาเครื่องขึ้นช่อย เอามาเบียร์
เอาไม่ต้อง
เอาเครื่องลง
ให้ใครแม่ สองคำเด้อ
ที่หนูจะเป็น
มืออื่นบ่
พักเพื่อนมา
มันคงกินหลายเพราะไม่อื่นกินซ้ำอื่นสอง
จะเพื่อนมาละ น่าจะเพื่อนมา
นั่งกินนมหลายพี่น้องเอ้ย กำหนดบ่ได้เลยว่ากินหลายสำใดเพราะนางดูดเต้าแม่ซ้ำที่นางสบายใจ ตื่นมาแล้วหายอยากให้กิน มื้อสออีกท่านี้ก็อยากแล้วก็ให้กินโลด ผักก็ย่างอยู่ได้บ่ได้หนึ่งเพิ่มยาก คนก็ไปใช้น้ำลาย
จำมันน้อยๆติดบ่ติด นี่แหละ พูดแล้วก็จะบ้าไม่ปอได้จะมือ
มา มาตบ
มันขึ้นนี่
ก็คือเขาเปลืองยังเก่าเขากินแต่เฮาน้ำเม็ดนี่แหละมันนู่นยังอุ่นอีกมื้ออื่นให้มันอุ่นได้
เขากรองมา
เออแล้วเขาแบ่งมาไม่ได้แล้วพอ
มาไว้ ถ้าเป็นถ้าเข็ดแบบเจ้าจะมา
อ้าวเขาให้
เขาก็เป็นแบบนะ
เจ้าเข็ดแบบเจ้า
เออเออเดี๋ยวนะบอก
เข็ดแบบเจ้าก็ชี้ มาทำหน้าอยู่
กินเองบ่รู้เลยใครป้อนเลย
ทำยังไงทำยังไง
เองเอง เอาข้าวอีกขัน อย่าว่าไม่เอา
เอาไว้ก่อน มานี่
ยังก็ให้ก็ซื้อไข่มาโทษนะโอ้ยยังก็
คนกินข้าวเก่ง
มานะอร่อย
ทำกินข้าวเก่งก็ได้นะ
อร่อยกิน ให้มาเพื่อจ้ะ
เยอะ
เพื่อจ้ะ อันนั้น
ไม่ต้อง
แซ่บบ่พอ แกงมาได้
อิ่มมาก
อ้าว มาทำบ่ โอ้โห ผักว่ะ เปล่าก่อนก็มั่ว น้ำหมดเลยลุง น้ำกินหมดเลย
ไปบีบเอาอยู่ทางหน้าพุ้น
พวกแม่หายอยู่นอก ไปเอาไป
ไปปะ ไปเอามาให้ป้ากินน้ำไป
หาไม่
ป้ากินได้ไข่นี่ มาบอกกินแล้ว
มันกินเบิดนะ
บอกกินเบิดดอก ป้าซีมึงซื่อๆ
เอ้า ก็น่าเอามาก็อยู่ แต่ป้ากินน้ำมันกิน
แล้วก็คันมีไข่มันก็กินหลาย มาให้ป้ากินน้ำนะ
กินน้ำแล้วมากินอีกไหม
ผักอีกพอกินบ่เบิดซ้ำ โอ้ย
นั่งลง เอากินอีก บัดนี้กินอีกนี่ นะ คำขาวนะลูก มา
กินต่อ
เออ กินต่ออีก เออ เก่ง กินข้าวแซ่บ กินข้าวหลาย
ฮะ งับมาบ่
อีพ่อดูจะปูพ่อหรือบ่
มากินมันนั่น
ไปแต่มื้อไหนวะ ว่านมาซื่นบ่ละไป
ว่านเลย
ไปจ้ะ มา มาอร่อยแอ
เออ
อร่อยแท้
อร่อยแท้
อร่อยบ่
ฮะ
อร่อยบ่
โอเค
มาดู อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ เอิ้นน้องแล้วกินข้าวนะ เอิ้นน้องแล้วกินข้าว เอิ้นนะแม่
มากินข้าวแล้วนะ
จะทำแม่เลยกินข้าวเลย
ให้มันเลยกินข้าวแล้ว
มาข้าวอ่ะเร็ว
กินข้าวแล้ว
มันจะไหม้กับบ่เบิด
มา เราทำงานอยู่
อะไร
มาเอาอีก
มื้อแลงหิวนอนแล้ว เฮามาเบิ่งคักล่ะ กินเด้อน้ำเด้อ
บ้านที่สร้างคุณแล้ว
เฮาคืออิ่มข้าวไวแท้วะ พวกเรากินข้าววังได้นี่เนาะแม่ กินข้าวของ 2 โมงค่ะ สบายดีนะแม่ อย่ามาหยอกกล้อง อย่า บักควายหัวจะได้ ไปกินข้าวพู
ทำไม
นั่นเด้ นั่นเด้ ถิ่มมันเป็นเด้อ ถิ่มมันเป็นเด้อ ถิ่มออกซ้าย ใส่ผ้าโตกนะ เห็นบ่ เออ ป่ะ ยายแซ่บป่นเห็ดบ่แม่ มันบ่บูดบ่แม่ คันกินบ่เบิดนะ กินมันเบิดได้เสียดายเด้อค่ะ ป่นนั่นแหละแกงหน่อไม้อะไรเสียดายอยากกินเด้ แกงหน่อไม้ไร่ซ้ำอีพ่อหยิบในเดียวนึง เดี๋ยวขี้ดื้อเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พบกันคลิปหน้า
แล้วก็เอาใช่ไหม
แน่ ยังบ่
อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย
เอ้า
เมื่อยแหละ เมื่อยนำจัสมิน โอ้ย ทั้งวันทั้งคืน เฮ้ย เมื่อยนำเดียวยังพูดหนึ่ง เมื่อยกับจัสมินอีกก็พูดหนึ่ง ตะกี้นะเมื่อยนำเดียว บัดนี้จัสมินมา โอ้ย
เอา
ทั้งหิวนอนทั้งเมื่อย
ลูกมากินดีๆ กินดีๆ แม่นี่
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณขอบใจที่ติดตาม
ใส่กระเป๋าเนี่ย
นี่ นี่ นี่